กองทัพบกแจงเบี้ยเลี้ยงทหารชายแดนไทยกัมพูชา ล่าช้า เหตุรอขั้นตอนกม.อนุมัติงบกลาง ล่าสุดโอนจ่ายแล้ว ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ กองทัพบกชี้แจงกรณีกำลังพลและประชาชนสอบถามถึงกรณีความล่าช้าในการเบิกจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงของหน่วยทหารที่ปฏิบัติราชการสนามชายแดน จากสถานการณ์การสู้รบบริเวณพื้นที่ชายแดนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กองทัพบกได้มีการจัดกำลังพลปฏิบัติงานเพิ่มเติมสมทบให้กับกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพา ส่งผลให้งบประมาณปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จัดทำไว้ล่วงหน้าไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายส่วนที่เพิ่มขึ้นกองทัพบกจึงได้ดำเนินการเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากงบกลางตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกับการยุบสภา การขอใช้จ่ายงบประมาณจึงต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบและขออนุมัติตามระเบียบที่กฎหมายกำหนดทำให้มีขั้นตอนและระยะเวลาดำเนินการเพิ่มขึ้นจากสภาวะปกติซึ่งในระหว่างที่รอการอนุมัติงบกลางนั้น กองทัพบกได้แก้ไขปัญหาในเบื้องต้น โดยการนำเงินงบประมาณของกองทัพบกมาสำรองจ่ายให้แก่กำลังพลก่อนบางส่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน ปัจจุบันกองทัพบกได้รับโอนเงินงบประมาณจากกรมบัญชีกลางแล้ว และได้ดำเนินการเร่งโอนจ่ายต่อไปยังหน่วยปฏิบัติราชการสนามทันที โดยกระบวนการโอนเงินทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะนี้แต่ละหน่วยอยู่ในขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินให้ถึงมือกำลังพลโดยเร็วที่สุด ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า โอนเข้าบัญชีโดยตรงคงไม่มีหักหัวคิว คอมเมนต์ต่อมา คงไม่เป็นไรมั้งครับ ทหารที่อยู่ชายแดน หญ้ามีกับเกลือ ให้ระดับสูงๆอยู่สบายกินสบายพอ ระบบนะระบบตามขั้นตอนเจ้านายมาก่อน คอมเมนต์ต่อมา ระบบการเงินราชการเป็นเช่นนี้ทุกหน่วยงานต้องทำใจแต่ได้แน่นอน ถ้ากระทรวงการคลังเร่งเวลาการเบิกจ่ายให้เร็วขึ้น ทุกคนจะได้มีความสุข คอมเมนต์ต่อมา ไหนคนรักทหารเงียบกริบมางงวังวี คอมเมนต์ต่อมา เคลียร์ให้แล้วเสร็จนะคะท่านนายกก่อนจะเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเยียวยาอะไรก็แล้วแต่ กรุณาเถอะค่ะ ทหารชาวบ้านเขารออยู่ เงินของเขาชาวบ้านก็รอมันเยียวยา ทหารเขาก็รอเบี้ยเลี้ยงของเขา คอมเมนต์ต่อมา หน่วยงานรัฐทำอะไรอยู่คะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ชาวบ้านเดือดร้อนไม่ว่าเบี้ยยังชีพ ทหารก็ยังไม่ให้เขา เยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ก็ยังไม่ได้ ทีรีบดำเนินการให้เขาแล้วเสร็จก่อนจะเลือกตั้งค่ะ คอมเมนต์ต่อมา ตรวจสอบให้เข้มงวดสิ ว่าใครทำให้ล่าช้า นั่นแหละไส้ศึกเขมรเลย จัดการสิ คอมเมนต์ต่อมา ใครทำอะไรชักช้าไม่ต้องเลือกพวกมัน คอมเมนต์ต่อมา แก้ไขขั้นตอนอนุมัติสักทีเถอะ สงสารเขาบ้าง ทุกคนต้องการเงินค่ะ ลองดูที่ตัวเองสิ ใช้วันเท่าไหร่ อะไรบ้าง แต่ละวัน คอมเมนต์ต่อมา ระบบราชการของไทยยังล้าหลังเหมือนเดิม เพราะชอบกันเหลือเกินกับเช้าชามเย็นชาม สิ้นเดือนรับเงิน ตกเย็นนัดกันแดกเหล้าสังสรรค์และตีกอล์ฟ นี่ไง กูว่าทำไมระบบราชการไทยมันถึงไม่ไปไหนสักที คอมเมนต์ต่อมา งบกองทัพไปไหนหมดถึงต้องรองบกลาง กินกันหมดหรือ คอมเมนต์ต่อมา ยุคนี้ยังมีการล่าช้า แล้วแต่ละหน่วยงานสั่งซื้อสั่งจ้างระบบไอทีกันแพงๆ หามึงหอ คอมเมนต์ต่อมา ทหารชั้นผู้น้อยเชียร์ส้มเพราะระบบเก่ามันล่าช้าแบบนี้ไง ไม่เป็นข่าวก็เงียบมา สาม เดือนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาพรรคปชนได้เป็นรัฐบาลประเทศไทยจะดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ระบบราชการห่วยห่วยๆเบี้ยเลี้ยงทหารไม่เบี้ยวเหมือนเบี้ยวตำแหน่งใหญ่ๆ อนุมัติรวดเร็วสะดวกสบายไฟเขียวผ่านตลอดถุยถุยคอมเมนต์ต่อมา ระบบระเบียบราชการไทยเตาร้านปีห่วยมานานแล้ว คอมเมนต์ต่อมา อ้าว พวกรักทหารไม่ออกมาช่วยทหารชั้นผู้น้อยกันหน่อยหรา ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ